คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ ก็อยู่กับร้านค้า อี สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะ ไหลๆไปหน่อยท่านผู้ชม ไปต่อ ต่ออีกครับท่านผู้ชม สิบหนึ่ง ไม้แรกไป ไม้แรกไปเลยนะครับ ท่านผู้ชม เงียบกริบเอาหน่อย ต้องปังแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ ไม่ได้นะ <laughs> ย้ำอีกทีไหม ท่านผู้ชม ไหลไปอีก อย่าแผ่ว ขออีกไม้ ท่านผู้ชมขออีกไม้นะ ไหลไป เจ็ดทีครับท่านผู้ชมสวย เป็น A แล้วก็ Q ได้ไหมแถวหนึ่ง คูณสิบแล้วนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้ว Q สามอะ สี่เปิดครับ สองเปิดว่าไง และก็ท้ายที่สุด อื้อหือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ